พูดเดมแอนทิวจัพูดเดมแอนทิวพูดเดมแอนทิวโอเคไกลูก้าพินโฟลูก้าพินโฟเห็นปะเห็นพินโฟด้านซ้ายมือปะทุกคนลูก้าพินโฟ and we will go pinfo 3 2วานจัสโกพินโฟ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 โฮเตอร์โกพินโฟโฮเตอร์คอมอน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 ดรอดาเมจพินโฟดรอดาเมจพินโฟดรอดาเมจทูมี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 มูฟมูฟมูฟไกมูฟมูฟมูฟทูมีมูฟทูมีมูฟทูมีวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเดินเข้ามาไหนเดินเข้ามาหน ดีพุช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 ไนนนฮูไดฮูได้จัดาเเกนคาเเกนโอเคกยเคลียร์พินทเคลียร์พินทูฟอร์มีเคลียร์พินทูฟอร์มีเคลียร์พินทูแอนพฟอร์มีเคลียร์พินทแอพินซฟอร์มีทรีพินซินัดพินซิกทรีทูนเคลียร์พินซิฟอร์สเคลียร์พินซิกฟอร์สพินซิกฟอร์สพินซิกฟิร์สพินซิฟิร์สกายพินซ กูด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 คิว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 ลิงคิวคิวลิงคิวคิวลิงยูส์โจกาเดียนยูส์โจกาเดียนยูแคนยูส์โจกาเดียนกายยูส์โจกาเดียนไนท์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 คิวคิวคิวคลายหมดคลายหมดคลายหมดฮิวเลอร์ฮิวเลอร์โฟกัสยูเฟนโฟกัสยูเฟนคีบเบสซิ่งคีบเบสซิ่งเบสซิ่งยูเฟนกูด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  บอลลิงเดมคีย์บอลลิงเดมดันได้ดันได้ we can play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  okay we need t o drop damage t o g e t h e r again save your big skill save your big skill save your big skill and look at pin 4. look at pin 4 and save your big skill นะ t h r pin 4 t o me t o me pin f t o me t o me t o me look at pin 4, pin 4, pin 4. nice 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 เอาให้หมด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 ย่าให้เหลือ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  pin 4ย่าให้เหลือครับ pin f อย่าให้เหลือ โอเคกูดกูดกูดกายเดคัมมิ่งฟอร์มพินเซเว่นโอเคเคปินโฟร์เิร์ทโอเคนายนายนโอเคโอเคเคียร์ที่เหลือครับเก็บตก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 ที่เหลือนายนายนายเชสเดมเชสเดมผูรันนิ่งเชสเดมผูรันนิ่งเชสเดมอย่าให้เขาหนีอย่าให้เขาหนีโอเคแคปเจอร์อยู่สต็อตนไยนายนา โอเคกายลูกแอปพินนายลูกเพนลูกแอปพินนายลูกแอปพินนายวันปาร์ตี้พินนายวันปาร์ตี้เทลยูเฟนพินนายเทลยูเฟนพินนายเทลยูเฟนพินนายไนส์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 โอเคเดคัมมิ่งพอพินซิกพินซิกพินซิกเดคัมมิ่งพอพินซิกเกตเดดี้พอพินพอพินซิกพินซิกเกตเดดี้พินซิกทรีทูวันพินซิกกายลูกแอปพินซิกลูกแอปพินซิกลูกแอปพินซิกจบนะมทูมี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 ่ทูมี่พินซิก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 กูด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  สกิปแทงสกิปแทงสต็อปฮิตติ้งแท้งสต็อปฮิตติ้งแท้งสต็อปฮิตติ้งแทงเกอร์สต็อปฮิตติ้งแทงเกอร์แอนด์โฟกัดดีพีเอสเช็คไดดีพีเอสสแกนแอนด์เช็คได้ดีพีเอสแอนด์คิวเดมกูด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 ฮิลเลอร์ฮิลเลอร์โฮเท็กเเฟนดอเลตร์เฟนได้แทงเกอร์ผู้เดมฟอร์มไฮเก้าผู้เดมฟอร์มไฮเก้ข้างบนหัวเห็นป่ดึงเขาลงมาดึงเขาลงมาผู้เดมผู้เดมผู้เดมฟอร์มไฮเก้าฟอร จ <tr> ัดผู้ผููู้้อย่าให้มันยิงฟรี keep pulling, keep pulling, keep pulling. อย่างข้างบนน่ะเห็นเปล่ากูกูกูคีย์บอลลิงคีย์บอลลิงซอมบี้ไปซอมบี้ไปเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าดึงเขาลงมาดึงเขาลงมาอย่าให้เขายิงฟรีคีย์พูลิ่งเต็มคีย์พูลิ่งเต็มฟอร์ม19กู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  nice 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 โอเคโอเค okay กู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  กูจับกูจับกูจับคิวคิวคิวฮิลเลอร์ฮิลเลอร์ถามทูเซฟจูเฟนถามทูเฟบจูเฟนจัสเซฟจูเฟนฮิลเลอร์เดย์เพย์ซอมบี้เซฟจูเฟนเซฟจูเฟนไปกับทูเมนี่ฮิลเลอร์กายรูกแค่พินทูเดย์คัมมิ่งฟอร์พินทูกายกายบีไฮแอสบีไฮแอสพินทูพินทูเอด์พินซิกวันปาร์ตี้โอลรีวันปาร์ตี้จัสเคลียร์พินทูจัสเคลียร์พินทูจัสเคลียร์พินทูไนส์ไนส์ไนส์อ่า ดาเมจเขากำลังมาเติมทุกคนดาเมจเขากำลังมาเติมแท็งเกอร์ปล่อยไปก่อนโอเคกายแล้วพินทูวินิมอลวินิมอลดีเพ็ดอ๋อพินทูเกตเตดี้พินทูแด์พินซิกพินทูแด์พินซิกเกตเตดี้พินทูเฟิร์สพินทูเฟิร์สทรีทูวันดับดาเมจพินทูดับดาเมจพินทูทูมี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 พินทูทูมีกูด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 ดีีเอสกคูดดีพีเอสกคูดดีเพ็ดกายโปรเทคพินทูโปรเทคพินทู ลูกพินทูลูกแอปพินทูแอพินซิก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 กายลูกพินซิกลูกแอปพินซิกลูกแอพินซิกดาวน์เมเพินซิกเกตเดี้ทรีทูวันเคลียร์พินซิกเคลียร์พินซิกเคลียร์พินซิกโอเคนายนายนายนเคลียร์พินซิกเคลียร์พินซิกเคลียร์พินซิกพินซิกแอพินทูกายชิปเคลียร์ริงพินซิกแอพินทูหันมาข้างหลังหันมาข้างหลังสต็อปพิทติ้งแทงสต็อปพิทติ้งแทงคำมอนขำมอนพินทูพินซิกพินทูพินซิกกายพินทูพินซิกพินทูพินซ พินท okay, okay, ูพินทูพินทูพินทูโอเคกูจับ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 โอเคเวทฟอร์นิกเวทเวทฟอร์นิกสกิลเวทฟอร์นิกสกิลคูดารอรอรอพินทูพินซิกเดคคลิปคัมมิ่งฟอร์พินทูแอนด์พินซิกใกล้ดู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 ข้างหลังเราเห็นเปล่าพินทูอ่ะเห็นเปล่ามองมองมองลูกแอร์พินทูแอนพินซิกไอ้เก็ตเลยดิเก็ตเลยดิวีนี่ทุกแครพินทูแอนด์พินซิกเก็ตเลยดิเก็ตเลยดิเกตเลยด้ฮิล่าฮิล่าโฟกัสอยูเฟเวอร์เก็ตเลยดิ วินิตอ๋อโอเคพินซิกนะพินซิกนะพินซิกนะโอเคไกด์เกดดี้พอพินซิกพินซิกพินซิกเกดดี้พอพินซิกแอนด์พินทูทรีทูวันดับดับเมททูมีทูมีพินซิกพินซิกทูมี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 ไหนไหนไไไหนไหบอมทูมีบอมทูมีบอมเดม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 ยูสกิลยูยสกิลทูเกเตอร์ยูยูสกิลทูเกเตอร์กูจับกูจับกูจับ วีดีท์มอร์ทนาโดและเมเทโอนะกายยูสตัวมอร์ทนาโดและเมเทโอทูนะเว่นเว่นเว่นวีเว่นวีบอมโอเคไหมที่พุชชิ่งเดนพุชชิ่งเดนฟอร์มไฮคาร์พุชชิ่งเดนฟอร์มไฮคาร์โอเคกายดับดามิทูพินโฟอีกแนพินโฟดับดามิทูพินโฟเกตตี้ดับดามิทูพินโฟ three two o n พินโฟลาวสโตนพินโฟลาวสโตนดับดามิทูมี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 พินโฟลาวสโตนพินโฟลาวสโตนกูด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 พินโฟลาวสโตนลาวสโตนลาวสโตน นายนายแทงเกอร์แทงเกอร์ลูกแอปพินทรีแทงเกอร์ลินรีดึงเขาเข้ามาดึงเขาเข้ามาจากพินสามพินสามใครตายมาเติมใครตายรีบมาเติมรีบมาเติมด่วนเลยว้ามาเติมด่วนเลยใครตายนายนายนายคีปเคิลิ่งคปเคลิ่งคปเคลิ่งคปเคลิ่งโอเคการลูกแอปพินทรีพินทรี and พินทูเวทเวทเดย์คัมมิ่ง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 เดย์ค กายกายพุทธบินทีพุทธบินทีทุเกเตอร์พุทธบินที three two พุทธบินทีพุทธบินทีหมฟเอาฟอร์มต้นมูฟเอาฟอร์มต้นดันออกมาดันออกมาวิ่ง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 ออกมาไน c ์ไน c ์ไน c ์เคลียร์ให้หมดเขียใหหมดดีเพสเขาอยู่รอบนอกนะดีเพสเขาอยู่รอบหน้าอยู่รอบนอกอยู่รอบนอกเล็งดีเพสก่อนดีเพส first ดีเพส first ดีเพส first Q ดีเพส first รอบรอบหินมันเป็นแทงปล่อยไปก่อนโอเคไกายเดคามิฟอร์มพินซิก แอนอะลาว์สโตนพินซ me, ิกแอนอะลาว์สโตนโอเคโอเคกายลุกแอทพินโฟนะลุกแอทพินโฟลุกแอทพินโฟลุกแอทพินโฟวีดอัพดาเบตสุเกเตอร์พินโฟทรีทูวันดาเบตพินโฟอะลาว์สโตนทูมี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 เมเทโอทูมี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 กายเมเทโอทูมีไนส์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 กูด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  กูจับกูจับกจับกูจับกจับกูจับกายกูจับกูจับกจบกูจับคิวเดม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 คิวดิสคก็คิวดิสแคคเก็ตคำคำคำคพินโฟลูกอพินโฟกไยลูกไพนโกอพินโฟลกไกอพินโฟกไาพินฟกนโกกไอเินพินโฟเกนเอนทรี วันดีพุชพินโฟดีพุชพินโฟแอดพิน d ฟดีพุชพินโฟพินไฟ y ายดีพุชดีพุช to me to me ี่ทูมี่ทูมี่ดีพุชทูมี่ทูมี่ดีพุชทูมี่ไนซ์ส์ไนซ์ส์ไนซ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 ์คีเพิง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 คีเ we can zombie we can zombie we can play zombie just kill them just kill them healer healer protect your friend good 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 focus on dps guy skip tank skip tank อิกนอรแทงเกอร์อิกนอแทงเกอร์อิกนอร์แทงเกอร์แอนสกิปสกิปครั้งแอนด์คิวได้ดีพียสเฟิร์สคำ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 ฟาสต์รีกุปฟาสต์รีกุปฟาสต์ดีจอยเดอะไฟฟาสต์ดีจอยเดอะไฟเวนยูได้ยูจัดเทเลพอร์ตฟาสต์เฮลยเฟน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 กายเฮลยูเฟน คำครับคำครับวิดีมอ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 ลลูกแกรพินซิกลูกแกรพินซิกลูกแกร์พินซิกลูกแกรพินซิกลูกแอร์พินซิกวินิทูเคพินซิกเฟิร์สพินซิกเฟิร์สบอมพินซิกเฟิร์สทรีทูวันบอมทูมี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 พินซิกพินซิกพินซิกกูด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 กดวิดีมอพีเพวิดีมอพีเพกายวิดีมอพีเพิ just kill them, just kill them, just kill them. Okay, guys, move to seven, move to seven, guys, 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 move to seven, move to seven first, move to seven first. Move to B7, back to B7, back, get back to B7, get back to B7, wait your friend. ใครตายมาเติมเเวนก่อนเร็ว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 เราจางแล้วเราจางแล้วเวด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 เวทเวดเวเวเวคำคำพีเซเว่นคำพีเซเว่นแอนคิวเดมคูลิ่งเดมคีพูลิ่งเดมคีพูลิ่งเดมฟอร์มพีเซเว่นแอนด์วิววิวบอมทูพินทูนะเกตเดดี้เบดเอ็ทูพินทูถอยมาก่อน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 คำพเซเว่พเซเว่พเซเว่พนแอนด์ลูกแอทพินทูลกพินทูลกพินู เวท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 กรุปอ okay, er, uh ัพินเซเว่นกรุป up พินเซเว่นวีพุทโตเกเตอร์พุทโเกเตอร์เซฟโยสกิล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 กายเซฟโยสกิลโอเคแทงเกอร์พูลเดมพูเดมคีพูล링เดมคีพูล링เดมคิวคิวคิวดันพุทดันพุทจัดคิวจัดคิวฟอร์มฟอร์มเออเวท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 เซฟโยโคดิชั่น เซฟยูโพซิชันเซฟยูโพซิชันสเปดเอาสเปเอากระจายตัวกระจายตัวดึงมาคิวดึงมาคิวก่อนไม่ได้ไม่ได้ดึงมาคิวก่อนดึงมาคิวก่อนพูดเดมพูดเดมคีปูล่งเดมคี n ูล่งเดมดอนพุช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 กายดอนพุชคี h ูล่ p เดมแอดพิมทูไหนไหนโอเคเกตเดดีเกตเดดีเกตเยดีฟอนิคเกตเดดีกายเกตเดด้เกตเดดีเกตเดด้สวยสวยสวยครับสวยครับเขาจ้างแล้วเขาจ้างแล้ว ดึงมาดึงมาคีปูลิง่งเดมคีปูล okay. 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 ิ่งเดมแคงเกอร์คีปูลิ่งเดมดอนโกดอนโกวิจัตผูพู้เดมพู้เดมพู้เดมแอนด์คิวพู้เดมแอนด์คิวสวยครับสวยครับโอเคไกวีพุชพินซิกนะวีวีพุชพินซิกเกตเดดี้พอลพินซิกโอเคเกตเดดี้ไฟสโต้ทรีพินซิกนะทูวันพินซิกอ阿拉โต้โกโกโกพุชพุชพุชทูมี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 คิวเดมบอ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 มทูมีบอมทูมีกายบอมทูมีบอมทูมีบอมทูมีบออมมมมททููีีบ ดับดาเมจทูมีดับดาเมจวินิมอนวินิมบอลดาเมจวินิมอลดาเมจมอดาเมจทูมีกูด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 ชิดคูดชิดคูดชิดดาเมจตามหน่อยครับดาเมจตามหน่อยดาเมจตามหน่อยใครตายมาเอ่อใครตายกดเทเลพอร์ตทูกซัมมังเกตเลยผู้ใดเทเลพอร์ตทูกซัมมังเกตผู้ใดเทเลพอร์ตทูกซัมมังเกตไกลคีวซัมมังเกตมาหน่อยฝั่งซ้ายตีซัมมังเกตฮิตฮิตฮิตแต่ซัมมังเกตฮิตแต่อ๋ออันนั้ คิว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 เทคซัมังเกตเทคซัมังเกตกายฮูได้เทคสัมังเกตเทคซัมังเกตอรีจอยเดรฟไอเกนรีจอยไฟไอเกนรีจอยไฟไอเกนโกโกเทเลพอร์ตทุกสัมังเกตไม่ต้องล้างเคิร์สวาร์ปเลยครับ โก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 ้ดีใจในฝ่ายรีใจในฝ่ายดีใจในฝายดีจในฝายกูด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 ผู้เดมผู้เด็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 มจัดคีพูลิงเด็มคีพูลิงเดมคีพูลิงเด็มกายคีพูลิงเด็มไน์ไนส์ไนส์ไนส์สกิปแทงกางสกิปแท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 ง คิวบลิงคิวลิงไอวิวยุทธเลเซอร์กดตรโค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 รโคตรคิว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 คำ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 วินดี้มาพีเพิลวินดี้มาพีเพิลเทคซัมมอนเกตใครตายวาร์ปซัมมอนเกตมาเลยไม่ต้องไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิดเทเลพอร์ตซัมมอนเกตแอนด์รีจอยเดอะไฟท์รีจอยเดอะไฟท์ โอเคกายบอมทูเกเตอร์บอมบอมทูพินเอเนทูเกเตอร์พินเอเลนกลุกไปพินเอเลเวนทรีทูวันดรอปไดเมททูมีดรอปไดเมททูมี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 เมเทโอเมเทโอเมเทโอทนาโดเมเทโอไรน่าไรน่าไรน่ากูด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 หมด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 เชียร์เคียร์เคีเคีคิวคิวคิวแคปเจอร์สโตนแคปเจอร์สโตนแคปเจอร์สโตนไน์ไนส์ยูลเลอร์ยูลเลอร์ไทม์ทูโปรเทคโยเฟนไทม์ทูโปรเทคโยเฟนไรน่าโปรเทคโยเฟนไรน่าดรอปเลนโยเฟนได เดกอกคอดี้เดกอกคอดี้สเปนเอาสเปนเอากระจายตัวกระจายตัวกระจายตัวรอโดนปั่นรอโดนปั่นโอเคกายพินซิกพินซิกพินซิกลูกแอรพินซิกทรีทูวันคิวพินซิกคิวพินซิกฟอร์มีคิวพินซิกฟอร์มีคิวพินซิกฟอร์มีไหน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 หมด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 กูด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 เทคเลเซอร์กูได้เทคเลเซอร์โตนเลยโอเคแทงเกอร์แทงเกอร์พูพูเดมฟอร์มไฮเกาพูเดมฟอร์มไฮเกาพูเดมฟอร์มไฮเก้าก็พูเดมไฮกา Be careful Be careful c a l l i Be careful Expo Be careful Bomber Be careful Bomber กาย Be careful Bomber Kill k i l e Kill, kill. Huler He Huler Save your friend Save your friend Time to save your friend Right now Right now Huler Do your best ก Back to Pinsic Back to Pinsic Lucas Pinsic Lucas uh, เอ Sorry Lucas Pinay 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 Lucas Pinay Lucas Pinay Clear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  Pinay f o m e Clear Pinay Formie Clear Pinay f o r m e ไนส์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 คีคลิ่งพินไนส์กูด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 ขามอขามอวินนี่มอพีเพลวินนี่มอพีเพลอาราล์สโตนอาราล์สโตนเกตเรดดี้บอมทูพินโฟเกตเรดดี้ทูบอมพินโฟเกตเรดดี้ทูบอมพินโฟทรีทูวันบอมพินโฟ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 บอมทูมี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 พินโฟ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 ไกลพินโฟพินโฟ กดกูดกูดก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 ูดมอดีเบสพินโฟมอดีเบสพินโฟดับดำมีพินโฟดับดำมีพินโฟนไยนายนนนนโฮดิ้งพิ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 นนทูมินิตทูมินิตเลตส์กเลตส์กโฮดิ้งพินนโฮดิ้งพินน cho save your skill, save your skill. We, we warm together. Holding P9 first, body p first. body in, hold in, ผู้เดมคีบูล hm, ิงเดมคีบูลิงเดมคีบูลิงเดมคีบูลิงเดมคามอนคามอนผู้ได้คาร์มอนคาร์มอนคาร์มอนวินนี่มอลพีเพิลวินนมอลพีเพิลคามอนพินทูคาร์มอนพินทูแบคทูพินทูกายแบคทูพินทูแบคทูพินทูบูทูพินทูบูทูพินทูเฟิร์สบูทูพินทูเฟิร์สลักษาระยะก่อนลักษาระยะก่อนวันมินิทวันมินิทคัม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 พินทูคัมพินทูกลายกลายคัมพินทูคัมพินทูคัมพินทูแบคทูพินทูถอยมาหนึ่ ทังเกอร์คีูลิงเดนฟอร์พินทูคิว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 พินทูคิวพินทูคิวพินทูนายนยนายนายนายคิวพินทูเฟิร์สเชพินทูเฟิร์สเชพินทูเฟิร์สเบ็ดเมทูพินทูเบ็ดเมทูพินทูปเบ็ดเดมทูพินทูพูลิงเดมพูลิงเดมพูลคีูลิงเดมคีบูลิงเดมคีบูลิงเดมคีูลิงเดมคีูลิงเดมคีบูลิด กูดกูดกูดพูลลิงเด่ทูพินทูพูลลิงเด่ทูพินทูกายพูเด่ทูพินทูพูเด่ฟอร์ฟอร์พินทูขำมอนขำมอนขำมอนโอเคกายวีนี่ทูโกสโตนวีนี่ทูโกทูสโตนทูเกเตอร์เกเดี้พินไฟพินไฟเกเดี้พินไฟพินไฟพินโนะพินไฟพินโฟนะทีทูวันดาเมจพินโพินโพินโดาเมจพินโทูมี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 มอดีพีททูมีมอดีพีททูมีมอดีพีททูมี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  กูดกูดกูดกเคลียร์เดเคลียร์เดคกูดอเพีสกูดเพกูดีพีไหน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 คิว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 พินโฟคิวพินโฟพินคิวพินโฟพินแทงเกอร์คีพูลิงเดมคีพูลิงเดคีพูลิงเดเอาโพิชันดึงมันออกไปดึงมันออกไปดึงมันออกไปอย่เขาเติมดาเมจดึงเข้าไปดึงเข้าไปดึงออกไปคิวคิวค พินโฟกายพินโฟพินโฟพินโฟอ็พินทูพินโฟอพินทูพินโฟพินทูอ๋จีจีกายเขามาเติมเร็วจังเลยวะหรือเรามาเติมช้าไม่กี้เขาซัมมอนตรงพินสิบอะพี่เห็นว่ามันจะมีซัมมอนอยู่ข้างบนอะอ่ะเราตี <S 2> <S 2> ดได้ไหม ผมกว่าจะไปตีได้อะมันไอเ้ยมันเสียเวลาผมมาผมอ้อมมาจากข้างบนอ่ะอแ,ตแต่มันก็ตีแตกนะตีแตกก่อนไนไ<ะ>รถ้าเจอซมมอนถ้าเจอซมมอนเกตอ,อ,อ่ะตีแตกได้เลยไม่ต้องกลัวเสียเวลา